สิบ ยูนิคอร์นจากทั่วโลก หากพูดถึงยูนิคอร์นหลายคนคงวาดภาพในใจ ถึงม้าสีขาวหรือสีทอง และมีเขายาวที่หน้าผากของมัน และมันเป็นสัตว์เท่และสวยงามอยู่ในสวน พ่วงกับมีสาวนุ่งน้อยห่มน้อย นั่งบนตัก แต่อย่างไรก็ตาม เชื่อหรือไม่ว่าทั่วโลกมียูนิคอร์นหรือสัตว์วิเศษที่มีเขาอยู่บนหัว ซึ่งบางตัวก็มีนิสัยดี และบางตัวก็อันตราย และนี่คือเรื่องราวของพวกมัน สิบ กิเลน กิเลนในประเทศจีน และคิรินของญี่ปุ่น และเกาหลี มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกัน กิเลนเป็นสัตว์ในตำนานน่ากลัว ที่มักปรากฏตัว ลงโทษคนชั่ว และมักจะปรากฏตัว ช่วยเหลือคนดี อย่างนักปกครอง หรือปัญญาชนอย่างขงจื้อ ซึ่งรูปร่างลักษณะของมัน คือตามตำนานจีน ว่ามีรูปร่างเหมือนกวาง แต่มีเขาเดียว หางเหมือนวัว หัวเป็นมังกร เท้ามีกีบเหมือนม้า เวลาปรากฏตัวก็จะมีเมฆอยู่รอบๆตัวมัน เก้า Karkadann ภาษาเปอร์เซียแปลว่า เจ้าแห่งทะเลทราย เป็นสัตว์คล้ายยูนิคอร์น อาศัยอยู่ในเขตทุ่งหญ้าของอินเดีย เปอร์เซีย และแอฟริกาเหนือ เรื่องราวของมันถูกบันทึกโดยอันบิรูนี นักคณิตศาสตร์ และนักดาราศาสตร์ ชาวมุสลิมเปอร์เซีย กล่าวว่ามันเป็นสัตว์ที่แข็งแกร่งและอันตราย เจ้าแรดตัวนี้ ความจริงแล้วรูปร่างของมัน แตกต่างกันออกไปในแต่ละท้องที่ แต่หลักๆคือมัน รูปร่างคล้ายแรดยักษ์ นอใหญ่มาก เชื่อว่านอของมันสามารถเอามากิน เพื่อรักษาโรคลมชัก และเสริมสร้างความแข็งแรงได้ นอกจากนี้ยังมีการอ้างว่าเหงื่อของมันมีพิษร้าย แปด เจ้าป่าเขาเดียว บันทึกเก่าแก่ ที่บรรยายยูนิคอร์นเป็นของ ctesias นักประวัติศาสตร์ และแพทย์ชาวกรีก ซึ่งมีชีวิตอยู่ในราว สี่ร้อย ปีก่อนคริสตกาล เป็นบุคคลแรกที่บรรยายรูปร่างลักษณะของยูนิคอร์นขณะเดินทางไปเปอร์เซียในช่วง สี่ร้อยสิบหก ปีก่อนคริสตกาล โดยเขาบรรยายไว้ว่ามันมีขนาดพอๆกับม้า ลำตัวเป็นสีขาว หัวสีม่วงตาสีฟ้า บนหน้าผากของมันมีเขาเดียวยาวหนึ่งศอก ปลายเขาเป็นสีแดง ตอนกลางเป็นสีดำ และส่วนฐานที่ติดกับหัวเป็นสีขาว ส่วนเขาของมันนั้นสามารถใช้เป็นถ้วยรองดื่ม จะปลอดภัยจากยาพิษ โรคลมบ้าหมู และอาการปวดท้องทุกชนิด อีกทั้งมันยังมีความปราดเปรียว วิ่งได้เร็วมาก จนยากที่มนุษย์จะตามทันได้ อย่างไรก็ตาม หลายคนเชื่อว่าสัตว์ที่ ctesias ได้กล่าวถึง น่าจะเป็นแรดอินเดีย แม้จะดูตัวใหญ่เทอะทะ แต่ก็สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่ว ซึ่งมันวิ่งได้เร็วถึง สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เจ็ด Amaltheia ตามตำนานของกรีก Amaltheia เป็นนางแพะที่เป็นแม่นม ให้นมกับซุส สมัยยังเป็นทารก บางตำนานบอกว่าเธอเป็นคน ไม่ก็นางไม้ ซึ่งตอนนั้นซุสถูกนำไปซ่อน เพื่อไม่ให้โคนัสฆ่า ตามตำนานยังเล่าอีกว่า ขณะที่นางกับซุสเล่นอยู่นั้น ซุสเกิดอุบัติเหตุ เป็นเหตุทำให้เขาของนางหัก ทำให้ Amaltheia เป็นยูนิคอร์น เทพซุสผู้รู้สึกผิดก็คืนเขาให้ แล้วเขาอันนั้นเองก็กลายเป็นเขาวิเศษที่มีอำนาจเหนือธรรมชาติ ที่จู่สิ่งใดก็ได้ที่ผู้เป็นเจ้าของต้องการ ซึ่งต่อมาเรียกมันว่ากรวยแห่งความอุดมสมบูรณ์ และหลังจากนางเสียชีวิต ซุสก็ได้นำเธอไปวาง เป็นดาวฤกษ์กลุ่มหนึ่งในสวรรค์ กลุ่มดาวแพะทะเล เพื่อเป็นการตอบแทนคุณความดีของนาง หก Okapi Okapi ได้รับฉายาว่ายูนิคอร์นแห่งแอฟริกา เป็นสัตว์พื้นเมืองของเขตป่าฝนอิโตรี ซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก ในแอฟริกากลาง แม้ว่า Okapi จะมีลายแถบและรูปร่างที่คล้ายกับม้าลาย แต่ที่จริงแล้วมีสายสัมพันธ์กับยีราฟ อันเป็นสัตว์ที่อยู่ในวงเดียวกัน และถือว่าเป็นสัตว์เพียงหนึ่งในสองชนิดเท่านั้น ในวงนี้ที่ยังดำรงเผ่าพันธุ์มาจนถึงปัจจุบันนี้ และเชื่อว่ามันเป็นสัตว์เก่าแก่ สมัยดึกดำบรรพ์ที่ยังคงมีชีวิตอยู่ นอกจากนี้ Okapi นั้นน่าจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้หลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นยูนิคอร์น เนื่องจาก Okapi ตัวผู้นั้นจะมีเขาสองเขา โดยหากมองจากด้านข้างแล้ว จะทำให้ดูราวกับว่ามีเพียงเขาเดียว ปัจจุบัน Okapi ถูกจัดให้อยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ ห้า Camahueto เป็นสัตว์ที่ปรากฏในตำนานชิโลเอ เกาะทางใต้ของชิลี กล่าวคือมันมีรูปร่างเหมือนวัว หรือลูกวัว หากแต่มีเขายาว อยู่ที่หน้าผาก บางครั้งมันก็มีรูปร่าง ครึ่งบนเป็นวัว และอีกครึ่งเป็นปลา แถมมีครีบด้วย เหมือนพยูนมากกว่า ในช่วงแรกมัน มักอาศัยอยู่ใต้พื้นดินของป่า เวลามันเติบโต ดินจะสั่นไหว และเมื่อมันโตเต็มที่ มันจะลงทะเล เหมือนวัวทะเล บางตำนานเล่าว่า มันเป็นสัตว์วิเศษ สามารถทำให้เกิดพายุได้ หากต้องการทำให้มันหมดอำนาจ ก็ให้ตัดเขาของมัน เช่นเดียวกับยูนิคอร์นอื่นๆ เขาของมันสามารถใช้ทำยาเสริมพลัง รักษาการเจ็บป่วยทุกชนิด และแก้การเป็นหมันของผู้ใช้ได้ สี่ Elasmotherium มันไม่ใช่ตำนาน แต่มันเป็นของจริง มันเป็นแรดขนาดใหญ่ ที่อาศัยอยู่ในยุคไพโอซีน จนถึงสมัยไพลสโตซีนตอนปลาย ราว ห้าหมื่น ปี ถึง สองจุดหก ล้านปีที่ผ่านมา มีขนาดความยาวอย่างน้อย ห้า เมตร น้ำหนักโดยประมาณ สามจุดหก ถึง สี่จุดห้า ตัน ปัจจุบันยังพบซากมันแถวรัสเซีย ยูเครน และอุซเบกิสถาน อย่างไรก็ตาม แม้จะมีการพบซากกะโหลกของมันแล้วก็ตาม แต่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่ชี้ชัดว่าขนาดและรูปร่างของมันจริงๆ เป็นอย่างไรกันแน่ เพียงแต่สันนิษฐานว่ามันมีขาที่ใหญ่ เพราะช่วยในการเดินพื้นที่มีหิมะ และมันมีนอเขาใหญ่มาก นอหนึ่งบนหัว และมันใช้นอนี้ขุดหิมะ เพื่อหาหญ้ากินเป็นอาหาร สาม Camphur ค่อนข้างแปลกกว่ายูนิคอร์นที่เรารู้จักมันทั้งหมด มันเป็นยูนิคอร์นสะเทินน้ำสะเทินบก มีแผงคอเหมือนม้า และเท้าด้านหน้า ด้านหลังเป็นพังผืด และมีเขายาวเขาเดียว ในหนังสือ ประวัติความเป็นมาของยาเสพติดทั่วไป ของปีแอร์โปมีแพทย์และเภสัชกร ชาวฝรั่งเศส สมัยพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ ได้ปรากฏภาพของสัตว์ชนิดนี้ โดยคนเขียนอ้างว่ายูนิคอร์นนี้อาศัยอยู่ในทะเลอาระเบีย และเขาของมันสามารถรักษาพิเศษได้ ในเวลาดังกล่าว เขายูนิคอร์นถูกนำมาขายในตลาดในราคาที่แพง โดยถูกอ้างว่าเป็นยารักษา แม้ความจริงแล้ว มันคือเขาของ Narwhal สัตว์ที่พบนอกชายฝั่งเกาะกรีนแลนด์ แต่อย่างไรก็ตามปีแอร์เชื่อว่ายูนิคอร์นมีอยู่จริง สอง Narwhal Narwhal หรือ Narwhal นั้นเป็นชื่อในภาษาเดนมาร์กหมายถึงซากศพซึ่งได้รับฉายาว่ายูนิคอร์นแห่งท้องทะเล รูปร่างของมันเป็นวาฬสีเทา ที่มีลายจุดที่เห็นชัดเจน และมีให้พบเห็นในอ่าวแถบไฮอาร์กติกในประเทศแคนาดา และกรีนแลนด์ จุดเด่นของ Narwhal ที่ทำให้หลายคนรู้จักคือ คือมันเป็นวาฬชนิดเดียวที่มีเขี้ยวยาว เขี้ยวนี้เป็นฟันที่งอกออกมาจากขากรรไกรด้านบน ผ่านมาทางริมฝีปาก และมีลักษณะเป็นเกลียว คล้ายกับงาช้างที่พันเป็นเกลียว เหมือนเปียและมีปลายแหลม ส่วนใหญ่จะพบในตัวผู้ ทำให้ดูเหมือนเขายูนิคอร์น ซึ่งพ่อค้าชาวไวกิ้งในศตวรรษที่สิบจะขายเขี้ยวของมันให้กับชาวต่างชาติ โดยอ้างว่าเป็นเขี้ยวของตัวยูนิคอร์น ส่วนชาวยุโรปในยุคกลางเชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอำนาจมนต์ขลัง หนึ่ง ปลายูนิคอร์นไม่ใช่ตำนานแต่เป็นเรื่องจริง ปลายูนิคอร์นเป็นปลาชนิดเดียวที่พวกมันมีเขายาวงอกออกมาจากหัวเหมือนม้ายูนิคอร์นแต่แทนที่จะดูเท่สวยงามกลับดูตลกมากกว่า ปลายูนิคอร์นพวกนี้เมื่อแรกเกิดพวกมันจะมีขนาดเล็กจิ๋วและสามารถโตจนมีความยาวได้ ยี่สิบห้า นิ้ว พวกมันยังมีความสามารถเปลี่ยนสีร่างกายให้เป็นสีคล้ำเมื่อพวกมันโกรธหรือเมื่อตกอยู่ในสภาวะเครียด ส่วนเขาบนหัวนั้นยังไม่เป็นที่ทราบแน่นอนว่ามีไว้เพื่อประโยชน์อะไร เพราะมันไม่ได้มีไว้ทั้งสำหรับการต่อสู้หรือป้องกันตัวเองหรือช่วยในการว่ายน้ำแต่คาดว่าเขามีไว้เพื่อดึงดูดทางเพศ
ถูกใจกดไลค์โปรด subscribe ข้างล่างขอบคุณ